อ้าววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ฮัมเบอร์เลย
เอ้ยอัณยาชอบมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
สาขาดีคอนกาแฟ
อ่า สาขาซีคอนบางแคโอ้โหเก่งจังเลยลูกพร้อมยังเข้าไปไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะโอ้โหที่นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มากมีจริงเดียวด้วย
เห็นโอเคไปดูกัน
ไปดูกัน
ไปเลย let's go เฮ้ยโอ้โหมีโรลเลอร์เบลดด้วยอันนี้เป็นโรลเลอร์แลนด์นะโรลเลอร์แลนด์ มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่นมาแล้ว เหลืออีก1 นาที 1 minute ไปเร็ว นี่สีแดงลูกสีแดงข้างล่างนี่ข้างล่าง สีแดงไหนสีแดงอยู่ไหนสีแดงสีแดง โอ้โหเก่งจังเลยลูก ไม่ล้มด้วยโอ้ เย่ ไหนเล่นไงคะ โอ้ โอ้ยไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันลอยไม่ร่วงเลยอ่ะอัณยาโอ้โห อัณยาทรงตัวเก่งมาก โอ้โหไม่ล้มเลยนะ โอ้ยจะมาถึงหัวงูแล้ว มาถึงหัวงูแล้วโอเค โอ้ยอัณยาปั่นได้ด้วยโอ้ย ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปโอ้อัญญาเก่งมาก มีถอยหลังได้ด้วยเหรอ
เคยนั่ง
เก่งมากค่อยๆถีบอัญญาเก่งแล้ว ว้าวโอ้โห อัณยาเก่งจังเลยลูกหนูไปไหนเนี่ย อ๋อไปสไลเดอร์เหรอคะ เก่งมากอัณยาเก่งมาก
ต่ออก
กอดอกด้วยนะมา ไหนไหนมาบอกพ่อหน่อยสไลเดอร์ต้องไงลูก
ต้องอดอก
อ่า
ต้องยังไงนะ ต้องกดอก
ไป อันนี้อะไรอัณยามาเล่นอะไรครับ
มาเล่นเครื่องนี้
เล่นอะไรอยู่ครับโอ้ดึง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 เหรอ วายหล่นเลยต่ออะไรดีคะ เรามาเริ่มต่อใหม่ก็ได้ลูก มาเดี๋ยวมาต่อกับพ่อนะ
A few moments later.
อัณยาขาเราทำบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวอัณยาพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะไปเลย บ้านรอบๆสวยมากเลยอัณยา อ้าวพาเข้าไปดูในบ้านหน่อยได้ไหมคะโอ้ <laughs> โอ้พ่อเข้าไปได้ไหมลูก
ได้
อ๋อ โอ้มีหน้าต่างด้วยเหรอครับ ไหนหน้าต่างอยู่ไหนลูก โอ้ เมื่อกี้อัณยาทำใช่ไหมลูก ช่วยกันกับพ่อทำเนาะ ได้บ้านหลังสวยๆหนึ่งหลังเลย สวยมาก เลโก้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวอัณยาตอบเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานอัณยากันนะว่าทำเป็นรูปอะไรดีไหมครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงกันใช่ไหมคะ โอเคลงเลย ตามไปเลยลุย
หนูน่ากลัว
ไม่น่ากลัวลูกพ่อไปด้วยพ่อไปด้วย
แม่อยู่นี่
พ่อตามไปด้วยโอ้โห นี่
คุณพ่อมาเต็มตรงนี้เร็ว
โอ้ตรงนี้มีวิวให้ดูด้วยนะลูกสูงมาก อันนี้ถึงไหนแล้วครับอ้าวออกแล้ว อันนี้เป็นลูกบอล LED เหรอลูก โอ้โห อัณยาชอบดูท่าทางชอบนี้มากเลย
เหนื่อยแล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องพูดนะ
ไม่ต้องกลัวเหรอครับโอเค โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุก
เดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวต่อดีไหมคราวหน้าโอเควันนี้สนุกกันพอแล้วบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบา
มีลูกอมมาด้วย
ย บ๊ายบาย
ไม่กดกระดิ่งกดขับมาไพ่เป็นอะไรใจให้อัณยาด้วยนะบ๊ายบาย